สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาไปลุยกับแม่ทัพนีอาวนะครับ ที่ป้อมปราการโซลนะครับ โดยใช้นี่ครับกิ่งล่อลวงนะครับ จะทำให้ มีฤทธิ์ทำให้ monster เนี่ยไปตีกันเองนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ใครไม่ทราบเนี่ยนะครับ ก็จะต้องพยายามฟันฝ่าและผ่านไปให้ได้นะแต่พอมี กิ่งอันนี้นะครับ มันก็จะทำให้การล่อลวงให้ monster ที่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ยไปตีกันเองนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมรีไวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ได้กับ monster ทุกตัวเลยนะ บางทีมาสองตัวเราก็สามารถใช้ได้ใช้กับตัวบอสได้นะ เนี่ยอันนี้นะครับ กิ่งล่อลวงนะฮะ ไม่โดนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่อ่ากิ่งล่อลวงนะครับอ่าทีนี้มันก็จะหันไปตีกันเองเนี่ยครับ ก็มีประโยชน์ในหลายๆสถานการณ์นะ แต่ในที่นี้คือเอามาชนะ แม่ทัพมาแม่ทัพนีอาวนะครับ มาให้ดูก่อนนะฮะ อืม ก็อันนี้เป็น เอ็น จี สองแล้วนะครับผม นี่นะฮะก็ช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถผ่านไปได้ง่ายๆครับ ไม่ยากไม่ยากอืมนะ ก็ ทีนี้แม่ทัพนีอาวก็จะไม่มีลูกสมุนแล้วนะครับ เราก็จะสู้สบายนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราแวะ ออกมา buff สักเล็กน้อยนะครับ อืม หลายท่านบอกพี่พี่ชอบ buff จังเลยใช่ครับ ทุกคน buff หมดแล้วแต่ว่าจะเสียเวลาสักเล็กน้อยแต่ทำเราทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีได้มากขึ้น มันก็คุ้มค่าการเสียเวลาครับ ฟันไปทีนึงก็ สะดุ้งนะครับ ท่าเขาอลังการมากครับคุณผู้ชมนี่ไง พายุหิมะนะครับ โอ้ รุนแรงด้วยนะครับ ก็พยายามต่อสู้ครับใครที่เล่น ครั้งแรกนะครับมาเจอแม่ทัพก็ นี่ครับโอ้โหเราก็ลุ้นไปด้วย <laughs> เล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะฮะอ่าก็จะ ใช้กำลังภายในนิดนึงครับแล้วก็พยายามผ่านไปให้ได้ครับหลายๆคนเลิกเล่นไปเพราะว่า เกมนี้ทำไมมันยากจังอะไรเงี้ยครับ ทีมันต้องใช้ เวลานะครับก็เอาใจช่วยให้คุณผู้ชมผ่านไปให้ได้แล้วกัน ส่วนแม่ทัพนีอาวก็ลองเอาทริคของผมไปใช้ดูนะครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะนี่ผมจะตายแล้วนะเนี่ย แล้วก็ผ่านไปได้ครับ ชิวๆครับ ชิวๆเดี๋ยวฟันอีกทีเดียวก็จบแล้วฮะ กะว่าจะแลกเลยนะครับปึ๊บเอาแล้วเตรียมตัวแลกเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ